เมื่อตอนเช้านะครับผมได้อัดคลิปพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกพิมพ์นิยมเสียนโตให้ยมให้เพื่อนชมกันนะครับและก็ได้พระมาหลายๆองค์ให้เพื่อนดูลักษณะพิมพ์พระกันนะครับ วันนี้จะเป็นลักษณะแหวกแนวนิดหนึ่งครับคือ ส่วนตัวผมเนี่ยผมเป็นคนที่เกิดที่นครศรีธรรมราชนะครับ มีเครื่องรางอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ไม่มีใครไม่รู้จักทั้งทั่วประเทศเลยนะครับก็คือจตุคามรามเทพนะครับ ซึ่งจตุคามรามเทพที่สร้างชื่อเสียงที่โด่งดังที่สุดก็คือจตุคามรามเทพที่สร้างประมาณพศสองพันห้าร้อยสามสิบนะครับ ซึ่งจะมีพระรูปหล่อนะครับแล้วก็มีแว่น แว่นเล็กแว่นใหญ่นะครับแล้วก็จะมี ปิดตาพรรมการด้วยนะครับเป็นพระที่สมัยก่อนราคาสูงมากนะครับแต่ตอนนี้ราคาลงมาแล้วนะครับ แต่ พระปิดตาพรรมการราคาไม่ลงเลยนะครับราคาก็ยังสูงเหมือนเดิมนะครับ ส่วนพระผงว่านนะครับพวก จตุคามรามเทพพิมพ์ใหญ่นะครับราคาก็ลงมาเหมือนกันครับแต่ก็ยังอยู่ประมาณหลักหมื่นปลายถึงแสนต้นนะครับ โดยเฉพาะเนื้อที่หายากเช่นเนื้อนำเลิกนะครับเนื้อออกส้มๆออกชมพูชมพูเงี้ยยังแพงอยู่นะครับและก็เนื้อดำถ่านก็ยังแพงอยู่นะครับ ผมก็มีเก็บอยู่แว่นหนึ่งนะครับเป็นเนื้อดำถ่านนะครับแต่เป็นพระที่เขาเก็บมาไม่ดีนะครับ พระมาคือความคมนี่หายหมดแล้วแต่ว่าเป็นพระพิจารณาง่ายนะครับ ที่สำคัญพระแว่นนี้ที่ผมเก็บนี่เป็นเนื้อดำถ่านก็จริงนะครับ โรยโรยผงไม้ตะเคียนนะครับแต่ว่าพระไม่สวยแต่ผมก็ยังเก็บอยู่นะครับเนื่องจากความชอบส่วนตัวนะครับ วันนี้นะครับผมจะเพื่อนมาดูมาศึกษานะครับเป็นจตุคามรามเทพรุ่นสองนะครับก็คือรุ่นบุรณะเจดีย์ลายนะครับที่สร้างประมาณพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านะครับ พระรุ่นนี้นะครับสมัยก่อนนะครับเคยทุบสถิติสูงสุดนะครับโดยเฉพาะแว่นดำนะครับเคยทุบสถิติถึงแว่นละ เก้าหมื่น เก้าหมื่น นะครับหรือหลักหมื่นปลายขึ้นไปนะครับ พระรุ่นนี้สมัยก่อนนะผมยังยังทันนะครับคือไปไปทำบุญที่วัดมาแว่นละร้อยนะครับ ออกจากวัดมาเนี่ยออกนอกวัดปั๊บเนี่ยกลายเป็นแว่นสามร้อยนะครับ <laughs> ผมยังเคยได้ขายเนี่ยยังเคยได้ปล่อยนะเคยเช่าไว้ปริมาณหนึ่งนะครับเพื่อนเพื่อนเนี่ยเช่าไว้เยอะมากๆครับ แล้วก็มีช่วงซบเซาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า หลังจากสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดเนี่ยจนถึงห้าสิบนี่ ราคาจตุคามช่วงนั้นเนี่ยจะลงมากนะครับแล้วมาขึ้นอีกทีประมาณช่วงประมาณพศสองพันห้าสิบนะครับ วันนี้นะครับผมมีเก็บบางส่วนนะครับคือบูรณะเจดีย์ลายนะครับผมจะมีแว่นขาว แว่นแดงและแว่นดำแล้วก็ มีจตุคามสองพันห้าร้อยสามสิบที่ผมเก็บอยู่นะครับแล้วก็มีรูปรูปเคลือบสีเหลืองนะครับที่เขาไว้บรรจุกรุด้วยนะมีอยู่แว่นหนึ่ง ที่จริงแว่นเคลือบนี่ก็จะมีห้าสีนะครับก็จะมีสีเหลืองนะครับสีเขียวสีแดงนะครับสีน้ำเงินและสีดำมีห้าแว่นด้วยกันมีห้าสีด้วยกันนะครับ ซึ่งแว่นเนี่ยเป็นเนื้อกระเบื้องเคลือบนะครับ โอเคนะครับเรามาชมจตุคามรามเทพที่ผมเก็บนะครับคือบูรณะเจดีย์ลายถือว่าเป็นรุ่นสองนะครับโอเคนะครับเรามาดูพระกันเลยนะครับ โอเคนะครับ วันนี้เราก็มาดูจตุคามรามเทพนะครับ ที่สร้างประมาณพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านะครับ ที่ผมยังมีเก็บอยู่นะครับ พระองค์นี้คือเนื้อแว่นขาวนะครับ เห็นไหมครับ วิธีสังเกตพระก็ไม่ยากครับ จตุคามรามเทพส่วนใหญ่เป็นพระที่กดเครื่องนะครับ เห็นไหมครับ ส่วนใหญ่ก็ พิมพ์พระนี่จะมีความคมชัดมากๆเลย โดยเฉพาะขอบเนี่ยจะไม่หนานะครับ ขอบจะมีลักษณะขอบเหลี่ยมแบบตั้งๆแบบบางๆแบบนี้ครับ ส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะขอบเหลี่ยมๆตั้งๆบางๆทุกองค์เลยนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อดำที่อยู่ในตลับนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ ขอบนี่จะไม่หนานะครับ จะเป็นเหลี่ยมตั้งๆนะครับ เนื่องจากเป็นพระขดเครื่องนะครับ คมมากนะครับ พูดถึงจตุคามรามเทพนะครับ โอเคนะครับ ที่สำคัญนะครับ จตุคามรามเทพเนี่ย เมื่อเราพลิกขอบข้างนี่จะมีโค้ดลักษณะเหมือนกับ อะไรนะ เป็นโค้ดลักษณะแบบนี้ทุกองค์นะครับ เดี๋ยวขยายโค้ดให้ดูนะครับ เนี่ยครับ เป็นโค้ดลักษณะนี้ตอกแบบคมๆเลยนะ ทุกองค์จะมีโค้ดแบบนี้นะครับ เมื่อเราพลิกดูด้านหลังนะครับ เมื่อเราพลิกดูด้านหลังเนี่ย ด้านหลังเนี่ยบริเวณด้านหลังเนี่ย หลังจากหนูลงมาเนี่ยครับ จะมีเนื้อคลั่งอยู่นะครับ ทุกองค์นะครับ ถ้าเป็นรุ่น รุ่นธรรมดาเนื้อว่านธรรมดาจะมีลักษณะแบบนี้ทุกองค์นะครับ ยกเว้นเนื้อกระเบื้องเคลือบจะไม่มีนะครับ ลักษณะคลั่งจะดูเหมือนไม่แห้งนะครับ ส่วนใหญ่จะดูเหมือนไม่แห้ง เดี๋ยวขยายนิดนึง ลักษณะคลั่งนี่จะดูเหมือนไม่แห้งทุกองค์นะ จะเป็นคลั่งแบบเหมือนไม่แห้งนะครับ เนี่ยครับ ลักษณะพิเศษของจตุคามรามเทพนะครับ ที่สำคัญนะครับ พิมพ์พระเนี่ยถือว่าคมมากๆ เนื่องจากเป็นพระกดเครื่องเห็นไหมครับ จะต้องมีความคมมากๆเลยนะครับ ต้องคมจริงนะครับ เนี่ยครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ คมมากๆ เนี่ยครับ เนี่ยครับ โอเคนะครับ นี่คือแว่นแดงนะครับ แว่นแดง แว่นแดงสมัยก่อนเนี่ยผม ผมเคยเจอกับตาตัวเองนะครับ คือแว่นแดงตอนนั้นเนี่ยเมื่อประมาณพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ สี่สิบแปดเนี่ยครับ เขาเอาไปลักแว่นอย่างนี้ไปเคลือบทองใช่ไหมครับ รู้ไหมครับ เขาขายผมตั้งแว่นละสามหมื่นนะ พร้อมทองคำตอนนั้น ทองบาทละหกพันนะครับ ตอนนั้นเขาขายแว่นละสามหมื่นพร้อมทองนะครับ โอเคนะครับ เนี่ยครับ นี่คือแว่นแดงนะครับ แว่นดำนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ลูกกระเบื้องเคลือบลูกกระเบื้องเคลือบนี่ต้องอาศัยอาศัยการพิจารณาความคมชัดอย่างเดียวนะครับ เพราะว่า คือลักษณะการพิจารณานะครับ เราต้องพิจารณาที่ขอบนะ ขอบขอบของพระนะครับ เนี่ยขอบเนี่ยครับ จะมีลักษณะแบบตั้งๆ และก็บางนะครับ ไม่ไม่หนานะ ถ้าหนาตัวใหญ่เป็นพระเลียนแบบนะครับ ถ้าหนานี่เลียนแบบเลยนะครับ แต่ต้องบางๆลักษณะแบบนี้ครับ แล้วก็ ราหูเนี่ยต้องมีความคมชัดนะครับ ที่สำคัญนะครับ เนี่ยครับให้ดูนะครับ <coughs> นี่คือเนื้อกระเบื้องเคลือบ พิมพ์นี้ต้องมีความคมชัดนะครับ เห็นไหมครับ ราหูนะฟันเป็นฟันเลยนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ ด้านหลังของเนื้อกระเบื้องเคลือบจะไม่มี จะไม่มีคลั่งนะครับจะไม่มีคลั่งแต่ก็ต้องมีความคมชัดมีลักษณะแบบนี้นะครับและก็ขอบนี่จะต้องบางๆโดยเฉพาะขอบเนี่ยส่วนใหญ่จะมีเนื้อปลิ้นแบบตั้งๆด้วยนะครับ โอเคนะครับ ที่ฐานพระเห็นไหมครับ ก็มีลักษณะกดต่อโค้ดแบบเดียวกันนะครับ เนี่ยครับ นี่คือจตุคามที่สร้างประมาณพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านะครับ ถือว่าเป็นรุ่นสองนะครับรุ่นสองนะครับ โอเคนะครับเนี่ยครับผมมีด้วยกันทั้งหมดสี่แว่นนะครับ อ่าสามศูนย์ผมก็มีนะครับแต่ว่าสามศูนย์เนี่ย พระองค์นี้ถือว่าไม่สวยนะครับแต่ก็เป็นพระที่ดูง่ายนะครับเป็นเนื้อดำถ่านนะครับเป็นเนื้อดำถ่าน เดี๋ยวผมแกะให้ดู <laughs> ไม่เคยแกะมาหลายปีแล้วครับเนี่ยครับเป็นเนื้อดำถ่านนะครับ พระเนี่ยสงสัยเขาเก็บมาไม่ดีด้วยส่วนหนึ่งนะครับเห็นไหมครับ เป็นเนื้อดำถ่านนะครับไม่สวยนะครับไม่สวยแต่ว่าเป็นพระแท้ดูง่ายนะครับเป็นลักษณะโรยผงตะเกียงนะครับ โอเคนะครับ พระองค์นี้จริงเป็นพระที่ผมเก็บไว้นานแล้วนะครับแล้วก็ ก็ไม่อยากขายนะครับเพราะเหลือแว่นเดียวแล้ว <laughs> สมัยก่อนผมเคยซื้อแว่นห้าสิบบาทนะครับ โอเคนะครับเนี่ยครับเป็นลักษณะดินปลวกนะครับขึ้นเป็นลักษณะเขาเก็บไม่ดีตั้งแต่ต้นนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ผมจะบอกจุดตายในการพิจารณาจตุคามรามเทพรุ่นบุรณะเจดีย์รายนะครับจุดตายเลยนะครับจุดตายเพื่อนๆสามารถเอาไปใช้ในการเช่าบูชาได้นะครับ ราคาพระอยู่ประมาณหลักหลักพันต้นถึงกลางนะครับตอนนี้ราคาจะอยู่หลักพันต้นถึงกลางส่วนเนื้อเคลือบถ้าเป็นเนื้อเหลืองนี่ก็อยู่ประมาณหลักพันต้นนะครับแต่ถ้าเป็นเนื้อเขียวนี่น่าจะอยู่ประมาณหลักพันกลางถึงปลายนะครับ จุดตายของการพิจารณาจตุคามรามเทพเมื่อเรามองทุกอย่างนะคือขอบนี่ต้องต้องบางนะครับแล้วก็เป็นลักษณะตั้งๆนะครับ พระต้องมีความคมทั้งหน้าและหลังนะครับ แล้วก็จะต้องมีคลั่งนะครับมีคลั่ง มีลักษณะคลั่งเนี่ยเป็นลักษณะเหมือนไม่แห้งนะครับแล้วก็มีตอกโค้ดลักษณะแบบนี้ทุกองค์นะครับ โอเคนะครับจุดตายนะครับ เพื่อนๆมองที่หน้าพระตรงนี้ครับ บริเวณนี้นะครับบริเวณนี้นะครับ บริเวณขอบตรงนี้ครับ จะมีลักษณะเหมือนกับเส้นซ้อนนะครับ ต้องมีเส้นซ้อนทุกองค์นะครับสำหรับ เนื้อว่านนะครับที่กดนะตรงนี้จะเป็นเส้นซ้อนนะครับผมจะให้ดูนะครับตรงนี้เป็นจุดตายเลยนะครับ ต้องมีเส้นซ้อนนะครับ ทุกองค์นะครับต้องมีเส้นซ้อน ขยายดูยากนิดนึงพี่ แต่เจ้าจะพยายามให้เห็นนะครับ เมื่อกี้ผมเคย ขยายยังไงอ่ะ ไม่เห็นนะครับเดี๋ยวจะแป๊บนะครับ ผมจะพยายามให้เห็นนะครับ ไม่เห็น เนี่ยครับ โอ้ขยายยากเลยงานยากเนี่ยครับเนี่ยครับเป็นเส้นซ้อนเห็นไหมครับจะเป็นเส้นซ้อนแบบนี้ครับเห็นไหมครับที่ขอบนะครับ จะต้องเป็นเส้นซ้อนนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเป็นเริ่มเห็นแล้วจะเป็นเส้นซ้อนนะครับ แต่กล้องผมมันไม่ค่อยชัด เห็นไหมครับเนี่ยครับจะต้องเป็นเส้นซ้อนนะครับนี่เป็นจุดตายเลยนะครับ โอเคเนื้อขาวเห็นไม่ชัดมาดูเนื้อแดงนะครับ จะต้องเป็นเส้นซ้อนนะครับ เห็นไหมครับเป็นเส้นซ้อน โอ้โหไม่เห็นงานยากเลย มุมนี้นะครับ อ่าเนี่ยเนี่ยครับจะเป็นเส้นซ้อนนะครับจะเป็นเส้นซ้อน โอ้ดูยากเลยครับ ไม่รู้ทำไงให้เห็นนะถ้าส่องจริงๆจะรู้นะจะเป็นเส้นซ้อนนะครับ โอ้โหสุดยอดเลยมองไม่เห็นเลยครับ เวลาเขากินไปเรื่อยนะครับ เนี่ยครับจะเป็นเส้นซ้อนนะครับมันจะเป็นเส้นซ้อน โอ้โหไม่เห็น ครับดูยากนิดนึงครับดูยากนิดนึงแต่ผมจะพยายามขยายให้ดูนะครับ เนี่ยครับจะเป็นเส้นซ้อนนะครับตรงนี้บริเวณนี้จะเป็นเส้นซ้อนนะครับ มองไม่เห็นนะครับ เห็นไหมครับจะเป็นเส้นซ้อนนิดๆนะครับจะเป็นเส้นซ้อนนะครับโอเคนะครับ บริเวณขอบตรงนี้ครับขอบตรงนี้บริเวณตรงนี้จะมีเส้นซ้อนนะครับ โอเคนะครับ เนี่ยครับเป็นจตุคามรามเทพที่สร้างประมาณพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านะครับ ซึ่งผมคิดว่าเป็นพระที่เล่นง่ายจบง่ายอีกรุ่นหนึ่งนะครับถ้าเพื่อนๆชอบจตุคามเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับจตุคามรุ่นสองนะครับที่สร้างประมาณพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านะครับ โอเคนะครับ
จตุคามรามเทพทุกวันนี้ราคาจะลงก็จริงนะครับแต่พระที่สร้างประมาณพศสองพันห้าร้อยสามสิบเนี่ยราคาก็ยังยืนพื้นอยู่นะครับโดยเฉพาะเหรียญสแตมป์นะครับสมัยก่อนเนี่ย ผมเคยซื้อเหรียญละร้อยนะครับแล้วก็ไปขายเหรียญละพันนะครับก็ยังเคยนะครับ แต่ทุกวันนี้เหรียญสแตมป์เนี่ยราคาหลักหมื่นแล้วนะหมื่นกลางด้วยนะครับแล้วก็ พวกปิดตาพมการเนี่ยราคาสูงมากครับก็อยู่มาหลักแสนนะครับหลักแสนต้นถึงกลางนะครับ โดยเฉพาะว่านว่านนะครับว่านนะครับที่สร้างพศสองพันห้าร้อยสามสิบว่านมีแว่นแว่นใหญ่กับแว่นเล็กนะครับราคาก็ยังมาหลักหมื่นกลางหรือหลักแสนต้นนะครับ จตุคามรามเทพ รุ่นบุรณะเจดีย์ลายเนี่ยผมว่า ช่วงนี้ถ้าว่าเพื่อนๆชอบจตุคามจริงนะครับเป็นพระอีกรุ่นหนึ่งที่น่าเก็บมากๆราคาก็ยังไม่แพงนะครับราคาก็อยู่มาหลักพันต้นถึงกลางนะครับโดยเฉพาะสภาพสวยเดิมๆนะครับถ้าเป็นลูกลูกเคลือบเหลืองนี่ก็ยังมาหลักพันต้นนะครับ ส่วนลูกเคลือบเขียวเนี่ยราคาน่าจะสูงนะครับน่าจะมาหลักพันกลางขึ้นไปนะครับ โอเคนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้นะครับขอให้เพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้อีกนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากเช่าบูชาจตุคามรามเทพรุ่นบุรณะเจดีห์รายที่สร้างประมาณพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านะครับ ขอให้เพื่อนๆสแกน คิว อาร์ Code ไลน์ทักมาสอบถามได้นะครับ คือพระที่ผมเช่ามาได้จะเป็นพระที่ผมเช่ามาตอนหลังนะครับ ก็ราคาเขาบอลงมาแล้วนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับ